พี่คิดยังไงกับการรักษารากฟันคะ
ผมว่ามันดูน่ากลัวนะครับแค่ฟังชื่อรักษารากฟันก็แบบ เฮ้ยมันอยู่ใต้ฟันอ่ะก็น่าจะเจ็บนะครับ
มันน่าจะน่ากลัวนะคะ เพราะว่าเห็นจากในคลิป TikTok อะค่ะ วิธีที่เขาทำน่าจะเจ็บค่ะ
มีหลายๆคนเขาบอกว่าการรักษารากฟันมันน่ากลัวมากแล้วก็หลังจากที่พี่ได้ทำวันนี้อะค่ะรู้สึกแบบน่ากลัวไหมหรือว่ารู้สึกเจ็บหรืออะไรยังไงไหมคะ
ไม่น่ากลัวค่ะ ไม่น่ากลัวแล้วก็รู้สึกดีขึ้น
อือฮึ
ค่ะ
อันนี้คือมาทำเป็นครั้งที่2แล้วใช่ไหมคะ
ครั้ง 2 ค่ะ
ก็คือไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าการรักษาคลองรากฟันนะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะก็หลังทำจากที่คิดว่าเจ็บก็หายเจ็บเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราปล่อยไว้นานขึ้นนะครับฟันแทนที่จะเก็บได้ก็อาจจะต้องถูกถอนไปหรือเกิดปัญหาอื่นตามมาเช่นมีอาการบวมหน้าบวมคราวนี้จากที่แค่รักษารากอาจจะต้องไปแอดมิดโรงพยาบาลแทนนะครับซึ่งก็อยากให้คนไข้ทุกท่านนะครับที่มีอาการหรือยังไงนะครับได้เข้ามาตรวจเบื้องต้นแล้วก็วางแผนการรักษาได้นะครับ